ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เหรียญ10 บาทที่ระลึก ในรัชกาลที่ 9 เหรียญ10 บาทที่ระลึก ผลิตจากเนื้อโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์ หรือสีทองเหลือง มีความโตของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ส่วนทางด้านหลังจะเป็นตราสัญลักษณ์ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2543 และเหรียญ10 บาท ที่ระลึกเหรียญที่ 2 ก็จะ เหรียญที่ระลึกเนื่องใน งานกีฬาเอเชียนเกม ปี 1998 ที่กรุงเทพจัดเป็นเจ้าภาพ เหรียญงานกีฬา เป็นเหรียญ วาระ ที่ 6 ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,300,011 เหรียญ เป็นเหรียญที่ระลึกที่ผลิตมามาก สำหรับเหรียญแรก ยอดการผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญ เป็นเหรียญวาระ ที่ 8 ซึ่งเหรียญ10 บาท ที่ระลึก2วาระนี้ผลิตมาจำนวนมากแต่ในปัจจุบัน จะหาพบเจอได้น้อยมาก เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ ที่ได้มาแล้ว จะไม่ได้นำออกมา ใช้ ซึ่งท่านใดที่มีเหรียญ2วาระนี้เก็บไว้จำนวนมากๆแล้วอยากจะขาย ทางช่องยินดีรับซื้อ ในราคาเหรียญละ25 บาท และขอรับในจำนวนจำกัด แต่ต้องมาเป็นแพ็คคู่2เหรียญ50 บาท ท่านใดที่อยากจะขายก็สามารถติดต่อได้ใน ช่องทางลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ รีบหน่อยนะครับรับจำนวนจำกัด ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ